สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้ก็จะพามาทานอาหารเมนูง่ายๆนะคะทุกคน ดูนะคะ มีปลาตัวเดียวเนาะทุกคนจ๋า ส่วนป้านุชยังไม่ได้ทำน้ำพริกเลยนะคะทุกคนป้านุชจะทำแบบว่าน้ำจิ้มอะทุกคนจ๋า อันนี้ก็ ปลารนควันนะคะทุกคนได้ซื้อมาตัวเนาะป้านุชชอบทานปลาไงทุกคน นี่หน้าตาเขา ก็จะทานกับข้าวนะคะ หุงข้าวเนาะทุกคนโอ้ดูแฟนเขาเปิดฝาไว้แห้งเลยเนาะทุกคนจ๋าแฟนนี้ เขาไม่รู้หรอกว่าจะทานข้าวร้อนหรือข้าวเย็นเขาก็เปิดโล่งเลยนะทุกคนจ๋า เขาฝรั่งเขาก็จะทานแบบนี้นะคะ นี่ เป็นครีมเหมือนเดิมเนาะครีมแบบว่าไม่ใช่ครีมแท้ไงทุกคนครีมแบบว่า ไม่มี 0% อ่ะทุกคนคือไม่อ้วนอ่ะทุกคน แล้วก็ โยเกิร์ตด้วยนะทุกคนก็โยเกิร์ตด้วยเนาะ ก็จะมีสลัดด้วยนะ แต่ของป้านุชไม่ได้นะป้านุชต้องมีน้ำพริกนะทุกคนไม่ได้ต้องทำแจ่วเนาะ อย่างนี้ไม่ได้เลย เดี๋ยวป้านุชก็จะพามาทานข้าวเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวแฟนเขาก็ จะแกะนะคะทุกคนก็จะแกะก้างออก จะเหลือแต่เนื้อเนาะ ฝรั่งเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคนกลัวก้างติดคอ เอาเปลือกเอาเรียกอะไรอ่ะ เอาเปลือกข้างนอกอย่างเงี้ยทุกคนเอาออกนะ แล้วก็ไล่เอาก้างอ่ะ เอาก้างออกทุกคน ก้างออก เราจะทานกับข้าวไงทุกคนหรือว่าก็จะทานเปล่าไม่รู้เนาะป้านุชไม่รู้นะ เดี๋ยวป้านุชก็จะทานกับข้าวไงทุกคน ทำแบบว่าง่ายๆวันเนี้ยวันนี้ป้านุชไปหาเห็ดมาไงทุกคนเหนื่อยมากไม่มีแรงจะคุยเลยอ่ะ นี่นะคะทุกคน มาทานอาหารกับป้านุชนะทุกคนจ้า มาจ้ามาจ้า โรลัน you can coming take away stone นะ
Yeah. And I must have a shirt.
เดี๋ยวให้แฟนมาแกะก้างนะคะทุกคนเดี๋ยวป้านุชจะทำให้ดูนะ จะทำคลิปให้ดูเนาะ ให้เขาแกะกันเลยทุกคนจ๋า เดี๋ยวก้างจะติดคอฝรั่ง <laughs> ตามมาจ้า ตอนนี้ก็เริ่มแกะแล้วนะคะทุกคน เขาก็จะแกะประมาณนี้เนาะ นี่ นี่ดูข้างในนะคะทุกคน ข้างในก็จะสวยงามเนาะสีสัน Vad det heter?
Lax.
Lax
Mm.
อ๋อ
Regnbågslax.
แซลมอน
Salmon, but regnbågslax.
I don't know.
Nej.
<laughs> Jag inte förstår det.
Nej. Titta här.
Jag understand. Jag förstår รักโอเค
Yeah, but this is a special lax. Same family, but
โอเค โอเค
regnbågslax.
นี่นะคะทุกคนก็ not make sense โอเค now โอเค
Mm.
ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ รักนะจุ๊บๆ มาจ้า มาจ้า